สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พุธที่ 13 ธันวาคมนะครับ เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปเรียบร้อยแล้วครับตกรอบสนิทเลย แพ้บาเยิร์นมิวนิคคาบ้าน1-0นะ ยูโรปาลีกก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าแมนยูจบอันดับ 4 ของกลุ่ม A อันดับสุดท้ายนะครับคือเมื่อคืนนี้ถึงแมนยูชนะก็ตกเพราะว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ย มันมีผลแพ้ชนะ FC โคเปนเฮเกนเอาชนะกาลาตาสรายเป็น1-0นะครับ โคเปนเฮเกนเข้าที่ 2 รองจากบาเยิร์นส่วนกาลาตาสรายจบที่ 3 ได้ไปยูโรปาลีกนะครับ แมนยูเมื่อคืนนี้ ผมดูแล้วคือเกมเนี่ยดีขึ้นกว่าไอ้นัดแพ้บอลหมัดเยอะเลยนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดกับอองโตนี่มาร์กเชียลลงไม่ได้ป่วยนะครับสภาพไม่ดีนะ ราฟาเอลวารานกลับมายืนเซนเตอร์ตัวจริงคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ โอเคโจทย์คือมันต้องชนะ แมนยูก็ขยันนะครับเมื่อคืนนี้ขยันเล่นจริง ทุ่มเทนะครับไล่ press บี้กับบาเยิร์นมิวนิก แต่มันก็น่าเห็นใจเพราะบาเยิร์นนั้นดีเกินไป เขาดีเกินไปจริงๆ <laughs> ทีมเวิร์กนี่คืออย่างเนียนเลยนะเราชมลืมบาเยิร์นวันที่โดนแฟรงก์เฟิร์ตถล่ม 5-1 ไปได้เลย <laughs> เมื่อคืนนี้คนละเรื่องนะครับ ต่อบอลกันชัวร์นะครับแมนยูไล่ไม่จนคือไล่แล้วแต่มันเหมือน แมวไล่จับหนู <laughs> มันไม่ทันจริงนะครับบาเยิร์นดิ้นหนีไปได้ตลอดเลยนะครับ พยายามไล่บี้แต่เขาก็ออกซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรเงี้ยหลุดตลอดนะครับ ความพยายามนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะแมนยูก็พยายามจะโต้นะครับได้บอลมาพยายามสวนเร็วแต่ว่า บอลมันไปไม่ถึงหน้าเป้าคือรัสมุสฮอยลุนเมื่อคืนนี้ก็เล่นไม่ออกนะครับ โดนคิมมินแจเซนเตอร์บาเยิร์นประกบสนิทเลย แทบจะไร้บทบาทนะครับ แล้วที่สำคัญ ปีศาจแดงนอกจากแพ้ตกรอบแล้วเนี่ยยังเสียกองหลังไป2คน เสียแฮร์รี่แม็กควายกับ ลุคชอนะครับ แม็กควายเนี่ยนาทีที่40โดนเปลี่ยนออกนะครับเจ็บขาหนีบโดนเปลี่ยนออกจอห์นนี่เอแวนส์ลงแทน ส่วนลุคชอฝืนเล่นจนจบครึ่งนะครับ มีอาการเจ็บเอ็นเข่า ครึ่งหลังต้องเปลี่ยนเหมือนกันอารอนวานบิซาก้าลงมาแทนนะครับ ผมดูแล้วก็เห็นใจนะครับเห็นใจเพราะว่าทุ่มเทแล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆนะ บาเยิร์นมิวนิก เหนือกว่าเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ และมาได้ประตูชัยนาที 71 จาก คิงส์ลีย์โคมันนะเป็นลูกที่แฮร์รี่เคนนะครับเปิดทะลุช่องแล้วโคมันสอดเข้าไป หลุดเดียวเลยหลุดไปยิงตัวกับ อองเดโอนาน่านะครับและซัดเข้าไปไม่มีเหลือนะ นาที 71 นะครับบาเยิร์นขึ้นนำ 1-0 ถามว่าแมนยูมีโอกาสไหม มันก็ พอจะมีอยู่บ้างนะครับ หลังจากเสียประตูไป2นาทีเนี่ยองเดโอนาน่าเปิดบอลยาว เตะยาวจากประตูให้ดีโก้ดาโลหลุดเข้าเขตโทษแต่ว่าดันแตะบอลยาวเกินไปนะครับ มาริโอนอยเออร์ออกมารับไว้ได้นะ ช่วงท้ายเกมผีส่งดาวรุ่งลงมาแบบเต็มเลยเพ่นพ่านเลยครับฮันนิบาลลงนะฟาคุนโดเปริสทรีลงคอปปี้เมนูลงมานะครับเมนูนี่ลงมาแทนวาราน แล้วถอยอัมราบัตไปยืนเซนเตอร์คู่กับจอห์นนี่เอแวนส์นะครับ แต่เกมมันก็ยังเป็นของบาเยิร์นอะ บาเยิร์นเกือบได้เพิ่มนะครับแฮร์รี่เคนหม่งลูกเตะมุมเฉียดสามเหลี่ยมไปนิดเดียว ไม่มีใครประกบเลยเคนหม่งปุ้ง โอนาน่าก็หมดสิทธิ์แต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบนะครับเฉียดสามเหลี่ยมคันบนนะ ช่วงท้ายเกมปีศาจแดงได้ตั้งเกมบุกกดดันนะครับแต่ไม่มีจังหวะยิงเลยไม่ได้เสียวอะไรเลยนะครับ บาเยิร์นบุกชนะ1-0นะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งเกมเนี่ยบาเยิร์นมิวนิก ครองบอลเกินครึ่งอ่ะครองบอล 56% นะครับ สมควรชนะจริงๆนะบาเยิร์นเข้าที่1นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีนี้ก็ต้อง ไปลุ้นบอลในประเทศเอานะครับลุ้นติด top 4 ลุ้นพวกแชมป์เอฟเอคัพอะไรพวกนี้ไปนะครับ สรุปคะแนนในกลุ่ม A นะครับที่1บาเยิร์นครับ16คะแนน ที่2โคเปนเฮเกน8คะแนนที่3กาลาตาสราย5คะแนนแมนยู จบอันดับบ๊วยนะครับมีอยู่4คะแนนนะ ไม่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์นี่เงินหายไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ลงเล่นในกลุ่ม B นัดสุดท้ายนะครับบุกไปเสมอ PSV ไอโฮเวน1-1 ครึ่งแรกเอ็ดดี้เอเคเทียยิงให้ปืนใหญ่นำก่อนนะครับแต่ครึ่งหลังยอบแวร์เทสเซนตีเสมอกับ PSV กลุ่มนี้อาร์เซนอลเข้าที่1 PSV ที่2นะครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม B ลองชนะเซเบียไป 2-1 เซเบียน่าผิดหวังนะครับตกรอบลองได้ไปยูโรปาลีกนะ ส่วนกลุ่ม C เรอัลมาดริดบุกชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 3-2 นาโปลีชนะบราก้า 2-0 เรอัลมาดริดเข้าที่1ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่2เป็นนาโปลี ส่วนบราก้าไปยูโรปาลีก กลุ่ม D อินเตอร์มิลาน กับเรอัลโซซิดัดเข้ารอบแน่นอนแล้วก่อนแข่งนะครับนัดสุดท้ายแย่งแชมป์กลุ่มกัน นัดสุดท้ายอินเตอร์เล่นในบ้านตัวเองนะครับเสมอกับโซซิดัด0-0 เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้โซซิดัดเข้าที่1อินเตอร์เป็นที่2นะครับ เรดบูลซัลซ์บวกแพ้เบนฟิก้าคาบ้าน 3-1 เบนฟิก้าแซงขึ้นมาจบที่3ได้ไปยูโรปาลีก ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยยูโรปาลีกปีนี้แข็งว่ะ คือไอทีมอันดับ3ที่ร่วงจากรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ก็จะไป เล่นรอบเพลย์ออฟ ยูโรปาลีก ไปเจอกับทีมอันดับ3รอบแบ่งกลุ่มของยูโรปาลีกทีหนึ่งนะครับ หลายทีมเลยน่ากลัวนะกาลาตาสรายเบนฟิก้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ <laughs> ปีนี้สนุกยูโรปาลีกก็สนุกนะครับส่วนคืนนี้แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลุ้นนิวคาสเซิลในกลุ่ม F กลุ่ม F Group of Death เนี่ย มาแย่งกันเข้ารอบในนัดสุดท้ายนะครับนัดสุดท้ายนิวคาสเซิลเจอกับ AC มิลานดอร์ทมุนด์เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมง นิวคาสเซิลต้องชนะนะครับแล้วก็ลุ้นให้เปแอสเชเสมอหรือแพ้ดอร์ทมุนด์ คือนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าคะแนนเท่าเปแอสเชเนี่ย นิวคาสเซิล head to head ดีกว่า เพราะว่าเจอกัน2นัดนิวคาสเซิลชนะ 4-1 กับเสมอ1ประตูต่อ1นะครับถ้าแต้มเท่า นิวคาสเซิล ได้เปรียบปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแต่อยู่ที่ว่า จะเอาชนะมิลานได้หรือเปล่า เพราะมิลานเขาก็มีลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับคือกลุ่มนี้ดอร์ทมุนด์มีอยู่10คะแนน เปแอสเช7นิวคาสเซิลกับมิลานมี5คะแนนเท่ากันมิลานก็ยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่ มิลานถ้าบุกมาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ แล้วเปแอสเช ไปแพ้ดอร์ทมุนด์เนี่ย นะ มิลานเข้าอ่ะ นะมิลานจะเข้ากับดอร์ทมุนด์นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ไฮไลท์อยู่ที่นิวคาสเซิลเจอเอซีมิลานจริงๆสาลิกาดงจะทำได้หรือไม่ในเมื่อแบบสภาพมันกรอบไปหมดแล้ว เจ็บบานเลย ไอ้ตัวที่ไม่เจ็บมันก็ล้านะครับไม่รู้จะทำไงเพราะว่าตัวที่มีอยู่และ option ทางเลือกเนี่ย มันค่อนข้างจะน้อยนะครับนิวคาสเซิล ยังมีทีมที่ไม่ใหญ่พอว่างั้นเถอะนะครับ ไม่รู้ละคืนนี้ลุ้นกันนะครับลุ้นกันทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น ส่วน AFC Champions League นะครับบอลถ้วยเอเชีย เมื่อวานนี้ผมเช็คผลแล้ว ใจหายเหมือนกันนะครับเพราะว่า บุรีรัมย์กับ BG เนี่ยแพ้ทั้งคู่ ตกรอบทั้งคู่นะครับ ในกลุ่ม H บุรีรัมย์เล่นในบ้านแพ้วองโฟเรโคฟุจากญี่ปุ่น3-2 ครึ่งแรกโดนก่อน 3-0 ด้วย ครึ่งหลังพยายามฮึดสู้แต่ไล่ไม่ทันนะครับบุรีรัมย์จบอันดับสุดท้ายของกลุ่ม H เล่นไป6นัดชนะ2แพ้4นะ ตกรอบไป แต่ที่แย่กว่าคือ BG นะครับ นัดสุดท้ายกลุ่ม I เมื่อวานนี้ใน BG บุกไปโดนยะโฮของมาเลเซียถล่มยับเลย4-1ครึ่งแรกเนี่ยอีกอร์เซอร์เกเยฟยิงให้ BG นำก่อน 1-0 นะ แต่ครึ่งหลังโดนไป4ลูกเนี่ย ที่น่าผิดหวังเพราะอะไรเพราะ BG เนี่ย แข่ง6นัดแพ้รวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับแพ้ทุกนัดเลยนะ เสียประตูไปถึง22ลูก อันนี้คือไม่น่าเชื่อว่า BG นี่คือระดับ สุดยอดของไทยลีกเหมือนกันนะครับตัวนี่คือโอ้โห แจ่มๆทั้งนั้นแหละนะครับแต่ทำไมไปเล่นบอลเอเชียแล้วมันเป็นแบบนี้เนี่ย นะ ถึงขั้นแพ้รวดนะ คือถ้าแพ้ทีมจาก ญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยแพ้ทีมเกาหลีอะไรเงี้ยมันก็โอเคดูว่ะ แต่นี่แพ้ยะโฮทั้งในบ้านนอกบ้านเลย แล้วเสียแบบ4ลูกทั้ง2เกมด้วยนะครับ ก็น่าผิดหวังนะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับเท่ากับ AFC Champions League ปีนี้ทีมไทยผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ทีมเดียวคือแบงคอกนั้นเข้าเป็นที่1ของกลุ่ม F นะครับ เป็นที่1แน่นอนแล้ว วันนี้แบงคอกจะบุกไปเยือนชนบุกของเกาหลีใต้ไม่มีผลอะไรนะครับยังไงก็เป็นที่1แน่นอนนะครับอันนี้แบงคอกเยี่ยมจริงนะ เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับบอลไทยมีข่าวนะครับสมาคมฟุตบอลเซ็นสัญญาตั้ง มาซาทาดะอิชิอิเป็นกุนซือทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แต่เรื่องนี้คนเขารู้แล้วล่ะ <laughs> ยังไงยังไงก็อิชิอิมาแน่ แต่เรื่องที่คนอยากรู้คือรายละเอียดของสัญญา เซ็นกันกี่เดือนกี่ปีเนี่ยไม่ยอมบอกนะครับ คือเมื่อวานนี้ข่าวที่ออกมามันเป็นข่าวแจกผมรู้ ทุกที่เนี่ยลงข่าวเหมือนกันหมดนะครับ ก็บอกมาอิชิอิเซ็นกับสมาคมแล้วมีภาพจับมือกับบิ๊กออสสมยศแล้วก็ไล่มาประวัติอิชิอิ จะคุมทีมนัดแรกไปอุ่นกับญี่ปุ่นแล้วก็เล่นเอเชียนคัพอะไรเงี้ยแต่ไม่บอกว่าเซ็นกันนานแค่ไหนสัญญาเนี่ย ที่คนสนใจเรื่องสัญญาเพราะว่า อิชิอิเขาเซ็นกับ คุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมซึ่งจะหมดวาระวันที่8กุมภาพันธ์ บิ๊กออสหมดวาระ8กุมภาพันธ์ลงจากตำแหน่ง8กุมภาพันธ์ แล้วจะเซ็นสัญญากับกุนซือทีมชาติ แบบไหนไม่รู้ไง ใช่ไหมอ่ะถ้าสมมติคนเซ็นเนี่ยหมดวาระไม่ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแล้วเนี่ย สัญญามันจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีใครเปิดเผยออกมานะ รู้แต่ว่าอ่ะอิชิอิ <laughs> คุมทีมไทยนัดแรกไปอุ่นกับญี่ปุ่น1มกราคมอย่างที่บอกไปจากนั้นจะลุยศึกเอเชียนคัพ รอบสุดท้ายที่กาตาร์กลางเดือนมกราคมนะครับเอเชียนคัพทีมไทยอยู่กลุ่ม F เจอกับคีร์กิสถานโอมานแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย นัดแรกเจอคีร์กิสถาน16มกราคมนะครับ แต่มันก็ใจหายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอเชียนคัพเนี่ยงานใหญ่นะครับ แต่ทีวีเมืองไทยยังไม่ได้มีช่องไหนซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ยังไม่มีใครซื้อเลยนะ ได้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยทีมชาติไทยแข่งเอเชียนคัพบอลชิงแชมป์ทวีปเอเชียนะเว้ยเฮ้ยทีมชาติก็ชุดใหญ่นะไม่ถ่ายทอดสดหรือ คือก็เข้าใจว่าไอ้ธุรกิจมันก็นะ กีฬามันก็ หาสปอนเซอร์ยาก หายากหรือขายไม่เป็นก็ไม่รู้อันนี้ขอโทษเท <laughs> นะ คือ ข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีเอกชนของไทยเนี่ย 2-3 รายให้ความสนใจนะครับแต่ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าราคามันไม่โอ อาจจะราคาแพงอะไรอย่างนี้แล้วก็ของเราเนี่ยอยากซื้อเฉพาะไอ้แมตช์ที่ทีมไทยลงแข่ง แมตช์ทีมอื่นลงเนี่ยถ่ายไปคนก็ไม่ค่อยดูถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาขายเป็นทัวร์นาเมนต์ไงเขาไม่ได้ขายแยกเป็นนัดต่อนัดอะไรเงี้ยถูกไหม ซื้อก็ต้องซื้อเหมารวมไปเลยทั้งทัวร์นาเมนต์ถ่ายทุกนัดอะไรเงี้ยอยากถ่ายก็ถ่ายไปทุกนัด <laughs> นะ เขาไม่ขายแยกทีนี้จะทำยังไงกันนะครับเอเชียนคัพเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกฎ must have ฉะนั้นภาครัฐซื้อไม่ได้ต้องพึ่งเอกชนซื้ออย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ต้องรอถึงนาทีสุดท้ายหรือเปล่าคือก็ไม่อยากดูด้วยวิธีธรรมชาติ เพราะว่ามันภาษาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วเน็ตเราก็ไม่ได้เร็วมากไง บางทีภาพขาดขาดหายหายเนี่ย เสียอารมณ์นะครับ และดูบอลเนี่ยมันต้อง ดูผ่านทีวีว่ะ ดูผ่านมือถือดูผ่านแท็บเล็ต iPad อะไรเงี้ยมันไม่หนุกว่ะว่าปะล่ะ มันแค่ดูรู้เรื่องอ่ะแต่มันไม่มันไง ผมก็ไม่อยากดูแบบนั้น แต่ทีนี้ใครจะมาซื้อลิขสิทธิ์นะ จะหวังพึ่งฮีโร่แบบกองสลาก plus ไอตอนชิงแชมป์อาเซียนนี่ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ คือผมก็เข้าใจระบบแหละ นะว่า ซื้อมาแล้วมันคงขาดทุนนะครับแต่ว่าบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงแข่งเนี่ยไม่ว่าจะมีความหวังแค่ไหนนะ มันก็ควรต้องถ่ายให้คนไทยเห็นนะ เพราะอย่างชาติอื่นเขาก็ถ่ายไง คือฟุตบอลนี่ต้องยอมรับว่ามันเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของชาติอะทุกประเทศนั่นแหละ ส่วนใหญ่เกือบทุกประเทศนะครับ ฟุตบอลนะ แล้วมันรวมใจคนได้ไง โอเคเล่นไม่ดีแพ้ไปก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดาแหละครับแต่ว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงเนี่ยยังไงมันก็ต้องถ่าย นะ ไม่งั้นถ้ารายการใหญ่แบบนี้ไม่ถ่ายต่อไปมันก็ไม่มีหรอกมันก็จะค่อยๆเฟดไปนะ คนเตะมันก็เล่นกันไปสิ <laughs> แล้วก็อ่านข่าวมโนเอาอะไรเงี้ยหรือไม่งั้น ให้ดูจาก เว็บเถื่อนอะไรเงี้ยไม่อยากพูดเลย นะ แต่จะให้ดูจากไหนอันนี้ มีเวลาอีก ประมาณเดือนนึงอะนะ มีเวลาอีกเดือนนึงนะครับคือผมว่านะเราเนี่ยมีตังค์ <laughs> นายทุนเนี่ยมีตังค์แต่อยู่ที่ว่าเขาจะเอาตังค์ไปทำอะไร เขาจะเอามาลงกับกีฬาหรือเปล่าเอามาลงกับกีฬาให้มันขาดทุนหรือเปล่า นะ คือเขาไปลงอย่างกับอย่างอื่นเนี่ยมันได้กำไรไงเอามาลงกับกีฬาเนี่ยมัน หาสปอนเซอร์ยากอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหม แต่ถ้าแบบเฮ้ย ทำเพื่อชาติทำเพื่อเด็กเยาวชนอะไรเงี้ยกีฬานี่พูดตามตรงคือมันสร้างคนได้มันสร้างแรงบันดาลใจได้มีประโยชน์นะเว้ยให้ดูบอลแล้วเนี่ยไม่เชียร์มันอย่างเดียวไม่ใช่ให้ดูให้คนดูเล่นการพนันอย่างเดียวไม่ใช่ มันสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยเขาดูนักเตะทีมชาติเล่นเนี่ยเขามีความฝันไง อันนี้ไม่ได้พูดเว่อร์ๆอะไรมันเรื่องจริง นะ ผมไม่อยากให้เรา ขาดตรงนี้ไปนะครับ คือถ้านายทุนรายไหนมีเงินเหลือเฟืออะไรเงี้ยก็ ตอบแทนสังคมหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ปิดท้ายครับท่านผู้ชมครับพูดถึงบอลลีกตุรกีคู่อื้อฉาวหน่อย อังการากูซูกับริเซสปอร์ ท่านผู้ชม นึกออกไหมเมื่อวานนี้ผมเล่นไปในเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ย ที่ตอนจบเกมเนี่ยประธานสโมสรอังการากูซูชื่อฟารุกโคชาเนี่ย วิ่งลงมาชกหน้ากรรมการ ผู้โชคร้ายคนนี้ชื่อฮาลิวอูมุตเมเลอร์โดนต่อยหน้าล้มทั้งยืนเลยแถมล้มลงไปแล้วโดนเตะซ้ำอีกหลายดอกไม่รู้เท้าใครเป็นเท้าใครนะครับ มาเป็นชุดเลย ประธานฟารุโคชาเนี่ยไม่พอใจการตัดสินแล้วก็อาจจะโมโหที่ทีมตัวเองโดนตีเสมอช่วงทดเวลา เกมนี้จบลงเสมอ1-1โดนไล่ออกฝ่ายละคนนะครับซึ่งดูแล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรบานปลายว่ะ แต่ประธาน ฟารุกนี่ เล่นใหญ่อะคือเยอะ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้คือขี้โมโหนะครับท่านผู้ชมลงมาชกหน้าเขาเต็มๆนะครับ นะลงมาชกหน้าเขาเต็มๆเลย กรรมการที่โดนชกเนี่ยกระดูกเบ้าตาแตกต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาล ส่วนคนต่อยนะครับฟารุกโคชาอายุ59แล้วนะครับเป็น1ใน3คนที่โดนจับ โดนดำเนินคดีอยู่ตอนนี้นะครับ เขาแก้ตัวว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะลงไปต่อยหรอก กะจะลงไปถมน้ำลายใส่หน้ากรรมการ บอกจะลงไปตุ้ยใส่หน้ากรรมการนะครับแต่มันเลยเถิด แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ต่อยแค่ตบคือแค่ลงไปตบกรรมการนะ อีกก็บอกว่าไอ้กรรมการ action เกินจริง กรรมการยืนอยู่ 5-10 วินาทีก่อนทิ้งตัวล้ม ไม่ใช่แล้ว <laughs> คือดูจากภาพนี่ล้มยืนเลยแล้วมันหมัดในหมัดปังเข้าไปเนี่ยนะเข้าเนี่ยแถวแถว เบ้าตาเนี่ย มีภาพช้ายืนยันอยู่ว่าหมัดเองต่อยไม่ใช่ตบ <laughs> นะแต่ปากแข็งบอกตบ ไม่ใช่ละ และยังมีหน้ามาบอกว่าไอ้ตอนที่มีคนมาแยกออกไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาแบบคุมตัวเองไม่ได้แต่ไอ้คนแยกกลัวว่าเขาเดี๋ยวโรคหัวใจกำเริบ <laughs> เฮ้ยไปเรื่อยเปื่อยเลย ในส่วนของกรรมการคนที่โดนต่อยนะครับบอกว่านอกจากโดนต่อยหน้าแล้วเนี่ย ยังโดนอีกประธานฟาลุกนี่ขู่ฆ่าด้วย โดนขู่ฆ่าด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ ไปถึงระดับรัฐบาลไปถึงระดับตำรวจนะครับ มีการดำเนินคดีนะประธานาธิบดีตุรกีถึงขั้นวิดีโอคอลมาหากรรมการฮาริลเมเลอร์ถึงโรงพยาบาล ประธานฟีฟ่าจานี่อินฟานติโนออกมาประณามการกระทำของคนต่อยด้วยนะครับ จริงๆแล้วฟารุกโคชาคนที่ต่อยเนี่ย เป็นคนใหญ่คนโตนะครับ แล้วเขาตั้งเป้าจะเล่นการเมืองอยากจะลงสมัครชิงนายกเทศมนตรีด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้อนาคตมัน ดับวูบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยอารมณ์มันขึ้นนิดเดียวใจร้อนเกินไปนะครับ งามไส้กันเลยทีเดียว โอเคครับท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อเราจะมาดูว่านิวคาสเซิลทำได้หรือไม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ